สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนๆ ชาวเฟซทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมพิมพ์ขนมทองม้วนนะคะโรงกลึงสมชัยการช่างค่ะ พิมพ์ขนมทองม้วนผลิตโดยโรงกลึงสมชัยการช่างนะคะ วันนี้พามาดูพิมพ์ธรรมดาค่ะนะคะ พามาดูพิมพ์ธรรมดาพร้อมกับเตานะคะ เตาถ่านนั่นเองนะสำหรับท่านใดที่ยังนิยมเตาถ่านอยู่นะคะ ก็มาดูกันค่ะ ตัวนี้ตัวแรกเลยนะจะเป็นพิมพ์หกนิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์หกนิ้วนะคะ หน้ากว้างหกนิ้วนะคะ อ่า ด้านใน เงานะคะกลึงผ่านการกลึงเงาแวววับเลยนะคะ อ่า นี่คือพิมพ์หกนิ้วนะคะ ความหนารวมกันแล้วประกบกันแล้วจะเท่ากับหนึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้ความหนาของมันนะคะ ความหนาตรงนี้เท่ากับหนึ่งนิ้วนะคะ โอเค ตัวนี้พิมพ์หกนิ้วค่ะนะคะ อ่ะ เปิดโชว์ไว้หน่อยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เป็นพิมพ์ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นพิมพ์ขนาดเจ็ดนิ้วนะคะ ก็ความหนาเท่ากันค่ะ ตรงนี้ประกบกันแล้วเท่ากับหนึ่งนิ้วนะคะ เป็นพิมพ์หนานะคะ ก็ลายหกเส้นนะคะ ตัวนี้เงาแวววับเหมือนกันนะคะ สองตัวไม่แพ้กันเลยนะคะ ส่วนตัวที่สามมาดูค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็ลูกค้าต้องการลูกค้าแบบ request มานะคะ ว่าอยากได้พิมพ์เจ็ดนิ้ว แต่ว่าขอเลือกลายนิดนึงนะคะอ่ามาดูลายกัน นี่ค่ะ ลายสามเส้นวงในนะคะ อันนี้ลูกค้าขอมาค่ะนะคะ เราก็จัดให้ได้เลย พิมพ์เจ็ดนิ้วนะคะ ตัวนี้ประกบกันก็มีความหนาเท่ากับหนึ่งนิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้อ่านะคะ อันนี้คือพิมพ์ ขนมทองม้วนแบบธรรมดานะคะ คู่กับเตาถ่านนะคะ คู่กับเตาถ่าน อ่า ลูกค้าที่เอ่อต้องการก็เรียกว่ายังยังแบบเอ่อมีลูกค้าที่ชอบกินขนมทองม้วนที่ทำจากเตาถ่านอยู่ก็สามารถจัดได้เลยนะคะ ติดตามพวกเราได้ที่โรงกลึงสมชัยการช่าง พิมพ์ขนมทองม้วนโรงกลึงสมชัยการช่าง หรือว่าเพจโรงกลึงสมชัยการช่างจ้า